โล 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 โลหนึ่งสอง เครื่องเสียงก็คงหนาวมั้ง เนาะ มันเย็น อ่าหลวงตาว่าอ่าโยมที่นั่งอยู่อ่าใกล้ๆนั่นนะขยับเข้ามากลางๆก็ได้นะ อ่า อ่ามันมัน เดี๋ยวจะล้มทับกันนะแม่ชีกำลังจัดกับข้าวอยู่ บางทีกับข้าวหกมาโดนก็จะนึ่งอย่าขยับเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะ อ่า ศาลาก็ ถือว่าแคบลงนะ เล็กเล็กลงนะ วันนี้วันที่หนึ่ง มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ ถือว่าถ้าประเพณีก็ถือว่า เป็นวันขึ้นปีใหม่ นะ พวกเราก็จะ อวยพรนะอวยพรกันนะ หลวงตาก็จะอวยพรแล้วทีนี้ นะ นะ คงคงก็ ขัดขัดเขินเขินเพราะว่าไม่ค่อยได้อวยพรนะนะ อวย อวยแปลว่าอะไรล่ะยกย่องอ่ะอ่า พรนี่แปลว่า อะไรนะ เจริญหรือ ประเสริฐอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือยังไงไม่รู้ภาษาเนี่ยไม่เคยรู้เอาคำว่าอวยพรก็แล้วกัน อ่า สำหรับวันขึ้นปีใหม่พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะหลวงตาในนามคณะสงฆ์นะวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ขอน้อมเอา อ่า คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือพระรัตนตรัยเนาะอ่า อ่า จงอ่าละอวยพร นำส่ง อ่าแก่อ่า อ่า องค์สมเด็จ อ่าพระบรมวงศานุวงศ์นะโดยเฉพาะองค์สมเด็จพา อ่าจงหายจากความประชวรเนาะการประชวร แล้วก็พวกเราประสบนิกร อ่าปวงชนชาวไทย ขอรวมจิตรวมใจน้อมถวายพระพรแก่พระองค์ ทุกๆพระองค์นะ แล้วก็หลวงตาขอ ให้ คณะสงฆ์ พร้อมทั้งแม่ชีและญาติโยมและทุกๆคนที่ฟังอยู่ หรือทั่วโลก จงประสบแต่ความสุข ความเจริญนะ ยิ่งยิ่งขึ้นไป นะและขอขอให้พัฒนา จิตใจตัวเองให้สูงขึ้นด้วย นะถึงจะเป็น พรอันประเสริฐเนาะ ก็ขอ อนุโมทนาสาธุการด้วยธรรมเนาะสาธุนะ หลักของความเป็นจริงคือเรียกว่าสัจจะนะ ด้วยนิสัย ศีลศีลซึ่งเรียกว่าอธิศีล นะ หรือศีลที่กับใจเป็นอันเดียวกันแล้ว ย่อมพูดอะไรก็จะเป็นสัจจะ เราพูดก็เป็นศีลเป็นธรรมนั่นเอง นะ แต่นะ คนที่ จิตใจ ยังไม่เข้าถึง ศีลเขาไม่ถึงอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาก็ยากยิ่งที่จะเข้าใจ ในเรื่องของครูบาอาจารย์พูด นะ เพราะว่า จิตกับศีล ที่มันเป็นหนึ่งรวมกันแล้วหรือเรียกว่าศีลสมาธิปัญญาหรือว่ามรรคมีอันเดียวแล้ว ย่อม ไม่แสดงปฏิกิริยาที่ มีมารยาไปได้ นะ หรือโกหกไปได้ ศีลตัวนี้จะเป็นอธิศีลที่ประเสริฐ นะจิตก็เป็นจิตที่ประเสริฐ นะ เพราะฉะนั้นนะการเข้าไปถึงการเจริญการพัฒนา จิตใจให้มีศีลถึงเป็นอันเดียวกับศีล นั่นแหละเรียกว่าเข้าถึงที่สุดแห่งความประเสริฐ เพราะฉะนั้น พวกเราถ้าจากพ้นจากอยากพ้นจากการ ไม่เที่ยง ไม่แน่นอนหรือพ้นออกจากทุกข์นี้นะ ก็น้อมนำเอาสติปัญญานะเอาศีลนะ ให้เข้าถึงจิตใจให้หลอมรวมกันเป็นอันหนึ่งเรียกว่าเอกัคตาให้ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันหวั่นไหวสิ่งที่มันไม่เที่ยง ไม่ใช่จิตนะแต่เป็นอารมณ์นะ เป็นของไม่เที่ยงที่พวกเราหลงเพลินอยู่ใน ตัณหา ความอยากนะอยากมีอยากเป็นอยากได้นะมันถึงเป็นทุกข์อยู่ทุกวันนี้ นะ โดยหลักการของศาสนาจริงๆนะ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนมากหรอก นะ สอนเรื่องทุกข์ นะถ้าพูดถึงเรื่องธรรมะ นะพูดถึงเหตุของทุกข์ และวิธีดับทุกข์เท่านั้นนะ ไม่ได้ประกอบประเพณีวัฒนธรรมอะไรเลยพูดถึงธรรมชาติที่มีอยู่จริงๆนะคือทุกข์นั้นมีอยู่และทางดับดับทุกข์นั้นก็มีอยู่เห็นไหม นะ เพราะฉะนั้นนะ อ่า ทุกผู้ทุกคนก็ตาม ที่มาปฏิบัติจริงๆเนี่ยนะ ก็พูดถึงพระพุทธเจ้าพวกเราก็สอนถึงเหตุแห่งทุกข์นี่เองนะที่นำไปสู่การมีการเป็นการเวียนว่ายเวียนบนนะ จะเรียกว่าสังสารวัฏเวียนว่ายอยู่เรื่อยๆวนไปวนมาเรียกว่าวัฏสงสาร นะ แต่ในภาษา สังสารวัฏ หลวงตาเนี่ย พูดเป็นภาษาบ้านเราเรียกว่าเวียนวนหรือเป็นวงกลมนั่นเอง หรือไม่มีที่สิ้นสุดเพราะมันเป็นวงกลมนะ เพราะฉะนั้น การ เกิดการแก่การเจ็บคนตายการตายนี้ ถ้าเป็นภาษาบ้านเราภาษาโลกภาษาคน ก็จะว่ามีคนเกิด มีคนแก่มีคนเจ็บมีคนตายนั่นแหละคือภาษาคนนะ แต่ภาษาธรรมเนี่ย มันจะมีอยู่ จะไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคล มีแต่สิ่งนั้นเกิดขึ้นและสิ่งนั้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนั่นก็คือความปรุงแต่ง แห่งความคิดนี่แหละ นะ เพราะฉะนั้นแม้แต่ความคิดนะมันก็เป็นไปตามธรรมชาติของมัน แต่ด้วยความไม่รู้พวกเราไปว่าความคิดเนี่ยเป็นเราคิดอย่างเงี้ยเห็นไหมเป็นตัวตนของเราเราแยกตัวเองออกจากความคิดไม่ได้ เรียกว่าแยกออกจากขันธ์ห้าไม่ได้นะ เราก็เลยยึดเอาขันธ์ห้านะมาเป็นตัวเป็นตนของเรานะ เรียกว่าไม่มีทางที่จะสิ้นสุดนั่นเอง เรียกว่าสังสารวัฏหรือวัฏฏะสงสารนี้ ซึ่งเหตุจริงๆน่ะมันเกิดจากความไม่รู้นะ เกิดจากความสติไม่มีกำลังพอ นะหรือเรียกว่าอวิชชาก็ได้นะ อวิชชาแปลว่าไม่รู้ ถ้ารู้มันก็ไม่ใช่วิชาแล้วมันก็แปลว่าไม่ใช่อวิชชามันก็เป็นวิชาวิชาจารณสัมปันโนนะ นะ วิชาเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็เมื่ออวิชชาดับ มันเป็นเพียงภาษา เหมือนอนัตตากับอัตตานี่แหละ มันเป็นธรรมอันตรงกันข้ามกัน นะ เพราะฉะนั้น เราก็จะเห็นอยู่ซึ่งอยู่ต่อหน้าต่อตาว่าทุกข์นั้นเกิดขึ้นคือความคิดนั้นเกิดขึ้นนะ ถ้าเราไม่ปรุงต่อมันก็จะดับลง ในทางภาษาอภิธรรมเรียกว่าพังคานุปัสสนาญาณคือเห็นความพังลงของความคิดนั่นแหละนะไม่ได้เห็นสิ่งอื่นหรอกนะ นะเห็นความคิดนี่นะเกิดขึ้นนะ ถ้าเราไม่ปรุงมันก็พังลงไปนะ เพราะฉะนั้น <coughs> ในทางสมมุติ นะ ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยต่างกัน นะแต่ทางวิมุตติเนี่ย ไม่ต่างกันเหมือนกันนะนั่นแหละรู้ว่าแจ้งโลกนะ นะ อ่ามันจะต่างกันได้ยังไงอารมณ์ตัวเดียวกัน นะ ไม่ว่าสัตว์นานาชนิดก็อารมณ์เดียวกันอารมณ์โทสะอารมณ์ราคะ อารมณ์ความโลภะอยากได้อันเดียวกัน ท่านจึงเรียกว่า ไม่ต่างกันถ้าเป็นวิมุตตินะ เมื่อคืนนี้นะหลวงตาก็อ่าอ่าตั้งใจว่าจะไปเขาดาว อ่าซึ่งรับปากคณะแม่ชีอยู่ แต่ไปเขาดาวจริงๆก็คือไปหลับอยู่ต่อหน้าต่อตาแม่ชี นะ อ่าดีนะมี อ่าคนนอนล้อมหลวงตาไว้คือพวกผู้ชายที่ทั้งเนนเรด้าแต่เนนเรด้าเนี่ยคงอาศัยไม่ได้แหละเพราะเนนเรด้าได้ฉายาว่าเนนสลิป อ่าถ้าแกนั่งปุ๊บแกจะหลับปั๊บเลยอย่างเงี้ย อ่านั่งอยู่ก็โกลนเลยเนนเรด้านะ อ่าพอเด็กกำลังโอ้หลวงตาก็อยากไปฝึกกับมันอยู่เหมือนกันนะแต่ฝึกไม่ได้สักทีมันมันมันล้ำหน้าตลอด อ่าแค่นั่งขึ้นรถปุ๊บหลับปั๊บเลยเนี่ยเรด้าเนี่ยสบายมากอ่ะ อ่ะ เมื่อคืนนี้แกก็ไปนอนอยู่แล้วนอนกับพี่ชายก็หลับพร้อมกันกับพี่ชายแล้วกูว่า อ่ะ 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 ถ้าพ่อมันไปด้วยกันคงหลับด้วยกันกูว่า ลูกพ่อ ไม่ใช่ลูกแม่ อ่ะแล้วเราก็ได้พูดถึง อ่า ความเชื่ออ่าความเชื่ออ่า ความเห็นอ่าความเชื่อจะกลายเป็นความเห็นความเห็นจะกลายเป็นความเคยชิน คิดอย่างไร ก็เชื่ออย่างนั้นเชื่ออย่างไรอ่าก็จะประพฤติอย่างนั้นประพฤติอย่างไรก็จะกลายเป็นนิสัยกลายเป็นความเคยชินอย่างนั้นเพราะฉะนั้นต่อไปก็จะกลายเป็นสันดาน นะ สันดานนั่นแหละ เพราะฉะนั้นการมาปฏิบัติธรรม เรามาแก้สันดานตัวเองนะ นะไม่ได้มาแก้สันดานคนอื่นเพราะฉะนั้น เราก็จะ วกกลับมาดูสันดานตัวเองมาแก้สันดานตัวเองว่าเรามีนิสัยอย่างไรเนาะ สำหรับเรื่องว่าจะปีใหม่ปีเก่ามันก็เป็นธรรมดาสำหรับหลวงตานะ ปีไหนก็เหมือนกันถ้ามันยังจมอยู่กับอดีตนะ จมอยู่กับอนาคตซึ่งไม่เห็นปัจจุบันที่เป็นความจริง นะเมื่อวานสิ่งที่ผ่านมามันไม่มี แต่พวกเราก็เก็บเอาเมื่อวานเนี้ยมาทำร้ายตัวตนจริงๆตัวเองจริงนะเห็นไหมท่านเลยว่าจมอยู่ในอดีต หรือจมอยู่ในสัญญานะ นะ แล้วก็ เราก็จะไปจมอยู่กับอนาคต สิ่งที่มาไม่เห็นมองไม่เห็นยังไม่ไม่มี เห็นไหมเรียกว่าอยู่ในความฝัน ก็ได้ อยู่เป็นคนหลักลอยจิตใจ ฟุ้งซ่านนะ นะ ก็เลยทำให้จิตใจที่ไม่มีกำลังนะที่จะมุ่งมั่นทำอะไรและปัญญาก็จะไม่ค่อยอ่าอ่าสว่างคือแหลมคม นะเห็นไหมเพราะเราคิดฟุ้งซ่านมันไม่หยุดเห็นไหมคิดหลายเรื่องอ่าถ้าเราฝึกจนมีสติเราก็จะมองเห็นอ่าว่าจะคิดอะไรจะทำอะไร เพียงขณะเดียวเท่านั้น มันก็เลยคมกว่าฮะชัดเจนกว่าเรียกว่ามีสติปัญญานะ นะ เมื่อคืนนี้เสียงก็ไม่มีอ่า แต่กลิ่นนะมี แม่ชีเจิ้นยืนยันได้ว่ากลิ่นพอใช้ได้อยู่ นานๆจะได้ดมทีก็ถือว่าเป็นการส่งท้ายปีเก่าแล้วกันเนาะ เมื่อคืนนี้ นะ ได้ยินมีคนส่งข่าวมาว่า ไอ้บีนะ ไอ้บี ฟัง หลวงตาเทศสนทนาธรรมเมื่อคืนบอกเกือบฉี่ราด เป็นอะไรบอกว่าเหมือนเดี่ยวไมโครโฟนก็ว่า <laughs> ที่จริงไม่ใช่หรอกหลวงตาพูดถึงหลักของความเป็นจริง นะ ความเป็นจริงนะ แต่คนมันมันมันไม่ยอมรับของความเป็นจริง อ่าอ่าคนที่จะพูดความจริงก็จะโดนรังเกียจ ในเมื่อสังคมนี้มีแต่สิ่งหลอกลวงจอมปลอมเห็นไหม หลวงตาไม่ได้พูดอ่าอ่าอ่า อ่าในแง่ลบ จนเกินไปนะแต่พูดถึงเรื่องความจริง น่ากลัวมากนะสังคมที่ขาดศีลขาดธรรมขาดสติ เห็นไหม มันไม่มีน้ำใจนะมันแห้งแล้ง ถ้าเมื่อใจใดขาดศีลใจใดขาดธรรมเข้ามาใจดวงนั้นก็จะเต็มไปด้วยความแห้งแล้ง อ่าเต็มไปด้วยความดุร้ายนะเห็นไหม และมนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ที่อันตรายที่สุดในโลกก็ว่าได้ ฮะ อ่า อ่าขนาดช้างยังโดนมันเอามาขี่คอเลย มันใช้งานเลยตัวใหญ่ไหม ขนาดเสือว่าร้ายนะมันก็ยังจับมาใส่กรงได้นะมนุษย์เนี่ยและมนุษย์เนี่ยถ้าจิตใจที่โหดร้ายที่ไม่มีศีลมีธรรมเนี่ยคิดดูว่ามันจะโหดร้ายไหมล่ะ หลวงตาก็เลยพยายามพูดว่าเทวดาเขาไม่ได้มาสร้างอาวุธยิงพวกมนุษย์หรอกมีแต่มนุษย์นี่แหละสร้างอาวุธมายิงพวกเดียวกันเอง เห็นไหม สร้างโลกสร้างภัยขึ้นมานะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างมา เพื่อจะมาทำลายพวกเดียวกันก็มีแต่มนุษย์นี่แหละ เพราะฉะนั้นถ้าจิตใจมนุษย์ ยังเอาศีลธรรมเข้ามาไม่ได้กลับมาไม่ได้ หลวงตายังพูดถึงว่าถ้าโลกถ้าธรรมะไม่กลับมาศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ โลกาก็หมายถึง คนนี่แหละโลกเรียกว่าโลกนะ นะ มนุษย์นี่ไม่ใช่ทำลายแต่ธรรมชาตินะ ทำลายแม้กระทั่งตัวเอง นะ เพราะฉะนั้นนะ ขอให้พวกเราชาวพุทธชาวไทยทั้งหลายนะเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันนะ จงวกกลับมา นำเอาธรรมะ นำเอาศีล นำเอาธรรมเข้ามาน้อมนำมาสู่จิตสู่ใจตัวเองนะ ยิ่งมากเท่าไหร่สังคมโลกก็จะเย็นลงเท่านั้นนะ ไม่จะไปมอมเมาตัวเองอ่าอ่าเฉพาะเกิดมาชีวิตนี้ก็เมาพอแรงอยู่แล้วเมาชีวิต นะ ทุกวันนี้ยังเอาเหล้า ยังเอาอะไรเขาไม่รู้นะเอายาบ้าขนาดตั้งชื่อว่ายาบ้าอย่างเงี้ยมันก็ยังเอามาใส่สมองมันใส่ตัวมันอยู่ยาบ้า หลวงตาว่าถามยายาบ้าร้ายไหม ไม่ร้ายหรอกถ้าเราไม่ไปสูบมัน เอาวางไว้ก็ไม่ร้ายหรอกเนาะถ้าเราไปสูบมันนะฮะเราไปกินมันเนี่ยนะมันก็ร้ายสิ เพราะฉะนั้นจิตใจนั่นแหละร้ายที่สุดทำร้ายแม้กระทั่งตัวเองเนาะ อ่าวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการกับเจ้าภาพเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะอืม คงหวังว่าพรุ่งนี้ก็ได้กินอีกหรือเปล่าไม่รู้ นะ สาธุชาวลิตเนาะ ชาวลิตร่วมสร้างกุฏิ สองพันเนาะ สองพันหรือสองหลัง สองพันเนาะ กูก็ฟังเป็นสองหลัง สองพันบาทสาธุการ ถ้าใครอยากทำบุญปีใหม่นะ ก็ทำได้นะ นะ สละทรัพย์นะ เพียง ทีละเล็กละน้อยเพื่อหล่อล้อมหรือ หล่อหลอม หนุนหัวใจตัวเองนะ ด้วยจาคะด้วยการสละเนี่ย นะเมื่อคืนนี้ หลวงตาก็สละออกตั้งแต่ตื่นขึ้นเลยนะ สละว่ากูนับดูแม่ชีกูก็ตกใจเหมือนกันนะมันเยอะอยู่กูนึกว่าจะไปนอนกันหมดแล้ว โอ้โหสาธุ ไม่ใช่เอาแต่แตงให้กูกินนะไม่ใช่อ้วนเนี่ย กูว่ากูว่าแตงอร่อยกูเห็นทุกวัน ถ้ากูมีฟันกูกินได้ทุกวันจริงๆนะแตงเนี่ย นะ หลวงตาเนี่ยเป็นคนชอบแตง แตงกวา กินได้ฉันได้ เป็นเป็นโยมก็กินแต่แตงแตงอะนะ นะ นะ เพราะว่าแตงนี้จะทำให้ ระบบ ขับถ่ายเลยสะดวกหลวงตาถ้าถ้าหลวงตาเนี่ย ถูกถูกกับอากาศแตงนะ ตอนนี้ไม่มีฟัน ฟันไม่มีแล้ว นะมีอยู่นิดหน่อยจะอยู่คนละสลับข้างกันเนาะ ข้างนี้ข้างล่างมีข้างบนไม่มีข้างนี้ ข้างบนมีข้างล่างไม่มีอย่างเงี้ยนะ มันก็เหมือนกับอ่า อะไรนะฟันเฟืองเนี่ยฮะมันไม่ตรงกัน ฮะ ก็เลยใช้เหงือกเลียเลียเลียกลืนเลย นะ ภาษาลาวกับภาษาไทยผสมกันเนาะ อ้าว ถึงเวลา รับพรแล้วเนาะ ตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตรินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังกิปปเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปรระโสยธามณิโชติระโสย ยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวะวันตรายโย สุขีดีคายุโกภวะอภิวารนาสี ริสะนิจังวุธาปจายิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง ภะลังสาธุ